จีดี
อะไรเงา
Good morning
โอ้โหอะไรเนี่ยไปไหนเนี่ยเอา
สวัสดีครับพี่น้อง
นี่รองเท้านี่ก็เวลากินน้ำก็
ผมใส่ของมียี่ห้อครับแอดด้าครับแหมโปรโมทให้ด้วยนะครับเนี่ย แต่ดูแล้วน่าจะเก๋
ตรงนี้ไม่เอาหรือ
ไกลหมดนะพี่
ฮะ ใกล้ถนนแล้วเป็นไรละป๋าเนี่ยเดี๋ยวทิ้งไว้แล้วสองคันดิเดี๋ยวค่อยไปเกี่ยวตรงเนี้ยเป็นช่องเนี่ย วันนี้ก็พามาปักเบ็ดนะครับ เหยื่อเขียดเหมือนเดิม เอาไหมไม่อัพปากช่องเลยแล้วนะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาทดลองตัวเบ็ดกันอีกแล้ว นี่ เบ็ดสวยๆ เหยื่อเขียดนะครับ หมายสวยนะครับ ฝนตกเมื่อคืนด้วยแต่ไม่รู้ว่าปลามจะขึ้นหรือเปล่านะ ช่องขาดนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ได้เวลามาดูเบ็ดแล้ว ได้เวลามาดูเบ็ดแล้วนะครับ อะไร ติดไง
น้ำขึ้นเจ็ด
โอ้ น้ำมันขึ้นเหรอวะ
หัวโทษมันนี่เนี่ย
คันนู้นมันหัวมันดำๆหน่อยวะ น้ำขึ้น ไปไหนลองไปดูดิ เฮ้ยคันหน้ามีอาการนะให้ จะเหมือนตัวเล็กวะ
มันน้อย
โอ้ย
แก้ม
ออกไหนวะดูดิดูแผลหน่อย
แก้ม
ออกแก้มนะครับ ตัวเบ็ดดัดนะครับออกแก้มออกใต้ตานะครับ มาละหนึ่งแต้ม เฮ้ยมีเป็ดด้วย
ไม่ใช่ไข่
ใช่เปล่า ดูดิมาทดสอบเบ็ดนะครับ
เป็ดนี่ก็
เฮ้ยหนามันขึ้นลูกเขียดเหรอจมหมด เฮ้ยไอ้ คันนี้หัวดำเลย เฮ้ยนี่ไอ้นี่อยู่ปะวะ สายไม่ตึงอ่ะ
อยู่
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยค่อยลากวะ อุ้ยโอ้โห เฮ้ย ดูแผล
แก้ม
อันนี้ดัดปะวะ
ไม่ดัด
ดัดหรือตรงนะไง
ตรง
เบ็ดตรงนะครับออกแก้มนะครับ
แก้ม
ดูไซส์ครับ นี่ครับเทียบกับแขน ใช้ได้เลยไซส์นี้
ได้ไว้นี่
ขนุนอยู่ปะวะ ขนุนน้ำขึ้น เฮ้ยมันจะไปไหมเนี่ยไอ้ไว้ตรงเนี้ย กิน ตรงปากช่องนะครับ
น้ำขึ้นใหญ่เลยว่ะ
แจ๋วเดี๋ยวไปดูคันหน้าคันหน้าคันหน้ามีอาการ คันตรงหัวโค้งนะครับ หัวดำๆยังไงยังไงไหนถ่ายดูดิ แก้ม
จะหลุดแล้วเนี่ย
เบ็ดดัด
ดัดปะ
เบ็ดดำ เบ็ดครึ่ง
เออ ออกแก้มไหมออกตา คันหน้ามีอาการมีอาการ โอ้โหโดดจ้องแจ้งจ้องแจ้งนี่ตัวไม่โต
เหมือนกบ เหมือนกบเลย
เฮ้ยเบ็ดมันทะลุไปแล้วว่ะ เบ็ดเกี่ยวอะไรไปปะน่ะ
เข้าแก้ม
ไหน
เข้าแก้มทะลุว่ะ
เฮ้ยตัวนี้อ้วนว่ะ ทะลุแก้ม ตัวนี้อ้วนว่ะไฮ
นอนกินอ่ะ
ไหน
คนมุมเขาเรียกกินเนี่ย นอนเฉย
โอ้ยติดดีนะเนี่ย
แก้มหมด
เฮ้ย
แก้ม
วันนี้บอกเบาว่ะอันนี้เอาเบานะครับ
เบา ตลาดเบาเลย
เอาเบาตานะครับเบ็ด20 คันนะเนี่ย โอ้นูนพันป้าไม่ได้กิน เฮ้ยคันมุมคันมุม เฮ้ยนี่ตัวสวยหน่อย
จะเบาแก้ม แก้มแดงแป๊ดเลย
แล้วไม่ได้อะไรมาใส่ งงเลย ยุ่งแล้ว
ป่ามันป่า
ลืมหยิบกระสอบมา อนุเอาเหยื่อไปกินแล้วมั้งน่ะ
4-5 ตัว
5 ตัว นี่ครับ นี่ไหนนะฮะอยู่ดิ โอ้โห เบ็ด20 คันนะครับ
เดี๋ยวดูแล้วต้อง
อยู่ตรงนู้นอีก
เดี๋ยวเบ็ดดัดสุดใหม่มาลองอีกที เราเขียนเลยนะฮะตรงเนี้ย
น้ำขึ้นนะเนี่ย ฮะ
คืนนี้สั่งมา50เดี๋ยวนี้ลองใหม่
เอาปะ
หมายนี้เนี่ย
เอา เดี๋ยวได้เพิ่ม
ดัดเบ็ดใหม่มาเลย เบ็ดตัวดำนี่เนี่ยดัดตัวดำเลย
เอาได้ หิ้วไปเป็นพวงแล้วนะครับ โทษฐานลืมมากระสอบมาเฮ้ยให้ตัวใหญ่มันจะฉีกเป้า เดี๋ยวต้องข้ามน้ำมาอีกนะเฮ้ยเราอะ
กู ปากกามัน
6 ตัวเบ็ด20 คันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันตรงนู้นเลย ไหนนะออกแก้มออก ตายตา
ตัวติ๊กเหงือกล่าง
โอ้ยตัวนี้มายังไงเนี่ยมึงหลงมายังไงเนี่ย เข้าลึก แต่ก็เป็นไซส์เล็กๆนะครับ นี่ได้บอสมาตัวหนึ่ง อ้วนตึบ20 คันนะครับเนี่ย ไม่ได้เลาะนะก็คือมาเก็บเลย
ตัวนี้มาช้าก็หลุด
สู้เบ็ดดัดไม่ได้เนาะ
อันนี้เอามาดูใหม่
แจ๋วเด้ ดัดเนี่ยที่สั่งเอาใหม่
เนี่ย
ออกแก้ม ก็ถือว่าโอเคนะเหนียวอยู่
เดี๋ยวมันแก้มมันก็จะแผลมันห่าง
พอแผลห่างแล้วมันก็จะหลุดมันต้องให้ออกเกาะในเบาตาที่เราดัดกันนะ แต่นี้ก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเบ็ดตัวนี้เนี่ยผมจะดัดใหม่
แต่เราก็ใช้ได้นะ20 คัน6
ดัดมาลองใหม่ มาลองใหม่
แต้มนี่ถือว่าโอเคเลยนะ ทีหลังอ่ะ เติมน้ำมันอ่ะเวลาก่อนจะมาทุ่งอ่ะ ก่อนจะมาทุ่งอ่ะมึงดูน้ำมันรถด้วย
ครับ
โอ้อย่างนี้นะก็แย่ดิไปถึงบ้านขากูหักแล้วมั้ง
ที่ ถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ